ต่อมาคงต้องมาที่ SCB นะครับหุ้นมหาชนครับเชิญครับอาจารย์เอก
ครับ โอ้บอกว่าเป็นหุ้น เรียกว่าเป็นหุ้นที่ ช่วงที่ราคาลงมาเนี่ยนะครับผมก็ออกรายการอยู่เรียกว่าปวดหัวเหมือนกันนะช่วงวันเนี่ยวันที่ลงมา <laughs> ออกรายการอยู่โหแบบทุกคน ถามมาในไลน์เนี่ยถามในรายการว่าเกิดอะไรขึ้น SCB อะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่เลยครับโอ้ต้องเรียกว่าค้นหาคำตอบกัน โอ้โหแบบเนี้ยครับหาคำตอบกันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาว่ามันผ่านไปแล้วนะแต่ตอนนั้นก็บอกว่ามันก็จะมี before rainbow ครับก็อาจจะมีการเขียนบทวิเคราะห์แล้วก็อาจจะว่ามีมุมมองในทางเลือกกับตัวพวกเช่นอะไรฮะที่เป็น Gen NX ของเขาครับเช่นพวก Card X Auto X อะไรต่างๆครับก็เป็นประเด็นที่เขาเขียนออกมาว่าอาจจะกำไรจะไม่ได้ไปตามคาดตัวเลขอะไรต่างๆนะครับการตั้งสำรองจะเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสิ่งที่มุมมองของเขาที่เขียนออกมาแล้วก็ทำให้ราคาหุ้นมันมีการปรับตัวลงมาแต่คำถามคือตอนนี้มันลงมาแล้ว นะแล้วก็เป็นหุ้นแนะนำด้วยเนี่ยเอาไงดีนะเพราะว่าราคาตอนนี้มันอยู่ที่100ละ102 บาทผมเลยขออนุญาตนะว่านี้เราขอดูมุมมองของนักวิเคราะห์คนเก่งเราก่อนนะชื่อคุณเกมแล้วก็คุณเกมบอกว่าเคยออกรายการพิยุทธด้วย
ครับ
<laughs> ตอนนั้นเขาอยู่เอเชียพลัสนะครับอยู่เอเชียพลัส
ครับ คุณอเนกพงศ์พุทธาภิบาลหรือคุณเกมพ่อลูกอ่อน
ใช่ใช่ยุทธ ตอนนี้ใช่ครับ ครับ <laughs> ตอนนี้มาอยู่บัวหลวงแล้วนะครับเนี่ยเกมเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยผมยังคิดว่าแบงค์เนี่ยยังน่าสนใจนะผมก็เลยขออนุญาตว่าวันนี้เราก็จะมาดู
ครับ
paper ของเกมหน่อยนะว่าเขาเขียนมาว่าในเรื่องตัวกลุ่มแบงค์ยังไงแล้วก็มองในส่วนตัว SCB ยังไงนะครับผมนี่คือ
มาแล้วครับอาจารย์เอก
ครับนะครับอันนี้เป็นมุมมองของตัวกลุ่มธนาคารนะครับที่ของเรามองนะครับโดยรวมภาพรวมเนี่ยเราเป็นการ overweight นะคือเพิ่มน้ำหนักการลงทุนนะครับเราดูซิว่า SCB เนี่ยนะครับในทางคุณเกมเขามองยังไงเนี่ยเรายังคงแนะนำเป็นการ buy อยู่นะครับยุทธครับเนี่ยให้ราคาเหมาะสมคือ 125 นะครับ valuation ต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงแล้วปัจจุบันนะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบดูว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบงก์ใหญ่เนี่ยนะครับลองเทียบกันดูนะ SCB KBank BBL เนี่ยนะครับดู dividend yield ครับตรงนี้ครับถือว่า SCB เนี่ยครับโอ้โห 5% เลย แล้วช่วงก่อนจะก็มีจ่าย interim นะปันผลระหว่างกาลมาแล้วนะครับ2บาทกว่านะครับก็ถือว่าเป็น
2.50 บาท
ประมาณ50นะครับพี่ยุทธครับใช่ครับ
ครับ
ก็จะเป็นหุ้นแบงค์ที่จริงๆต้องบอกว่าก็มีตัวของปันผล นะครับที่ค่อนข้างสูงนะครับคือ 5% เนี่ยเทียบกับแบงค์ใหญ่เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นทำให้คุณเกมที่บอกว่าเฮ้ยราคาลงมาตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับแต่ปันผลยังโอเคนะครับรายได้เนี่ยกำไรคิดว่ายังโอเคครับนะครับก็ถือว่ายังไม่ได้แบบถือว่าแบบแย่มากเพราะฉะนั้นก็คิดว่าราคาหุ้น SCB เนี่ยตรงระดับ100 บาทเนี่ยนะครับก็เลยมองว่าขออนุญาตนะครับว่าขอมองเป็นโซนประมาณโซนแนวรับแล้วกันนะแผนแก้เกมผมก็คือว่าตอนนี้เรา102 บาทแนวรับคิดว่ามันคงจะมาสัก100 บาทแหละนะครับไม่หนีไปไหนเพราะว่ารอบที่แล้วมันลงไปโลคือ100 บาทแต่ว่าถ้าคิดว่ารอบนี้ถูกทางเนี่ยมันอาจจะมีการ rebound นะครับได้ค่อนข้างดีก็คือลงมาลึกอาจจะเป็นลักษณะการขึ้นไปนะครับหรือว่ามีการ rebound ขึ้นไปเนี่ยจากภาพการลงแรงจากภาพ oversold RSI เนี่ยลงมาประมาณสักโอ้โหเนี่ยต่ำมากแล้วนะไม่ได้เห็นตัว
ครับ
SCB เนี่ยลงไป RSI ลงไปต่ำขนาดนี้เนี่ย มานานพอสมควรแล้วนะครับอันนี้ผมคิดว่าถ้ามองในมุมกลับ
จารย์เอก แชร์หน้าจอหน่อยดีไหมครับ SCB
อ๋อได้ครับผมนึกว่าผมแชร์ไปแล้ว
คนน่าจะอยากดูเยอะนะครับ
แต่คราวนี้ก็คือผมคิดว่ามันผ่านมาแล้วเหตุการณ์มันผ่านมาแล้ว
ครับ
ครับอาจจะมีการ downgrade อาจจะมีมุมมองทิศทางที่มุมมองเชิงลบแล้วกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าแล้วคือราคามันลงมาแล้ว มันลงมาที่100แล้วคำถามคือเอาไงต่อคิดว่าตอนนี้ถ้ามองภาพเนี่ยนะครับ SCB มันเคยตั้งหลักครับอยู่กับตรงระดับ100บาทหรือต่ำกว่าเนี่ยคือก็มีช่วงนึงนะลงมาที่โลคือ99บาท นะก็อาจจะต่ำร้อยนิดหน่อยแหละนะครับแล้วก็มันมีการฟื้นตัวกลับนะมันเหมือนกับมีการผ่านช่วงที่แบบช่วงเหตุการณ์ที่แบบเป็นข่าวร้ายยกเว้นช่วง
ครับ
crisis ตอนอะไรนะครับ ตัว ไวรัสไอ้โคโรนาอะไรต่างๆนะครับแต่คิดว่ารอบนี้คิดว่าถ้าอยู่ในเหตุการณ์ปกติเป็นข่าวเหตุการณ์ปกติข่าวเรื่อง
ครับ
earning อาจจะ drop ลงไปไม่ไปตามคาดคิดว่าไอ้ตรง100เนี่ยหรือหย่อนตรงนี้มันน่าจะยืนได้ในขณะที่ราคาลงมาลึกแล้วนะครับโมเมนตัมก็อยู่ในภาพ super oversold ด้วยนะครับลึกมากๆเลยนะครับก็เลยขอมอง SCB นะครับระดับราคา100เนี่ยผมขอมองว่าผมขอมองสวนแล้วกันนะถ้าใครมีไม่มีเนี่ยคิดว่าก็หาจังหวะได้ครับตรงนี้ก็เป็นการแนะนำในการทยอยสะสมได้ครับ
ครับมีอยู่กัดฟันถือต่อใช่ไหมครับจารย์เอกครับ
ใช่ครับตรงนี้ผมคิดว่า too late ไปแล้วครับที่จะเป็นการขาย cut loss ครับตรงนี้น่าจะขอกัดฟันถือต่อครับ
อา มีอยู่กัดฟันถือต่อถ้าใครยังไม่มีจะถือเป็นโอกาสในการกลับมาทยอยรับ SCB รับแถวไหนคัดแถวไหนลุ้นต้านกลับไปได้สักเท่าไหร่ครับจารย์เอก SCB ครับ
ได้ครับพี่ครับเราบอกว่า100บาทนะจะเป็นแนวรับนะครับแล้วผมขอใช้ระดับโซนสัก98บาทแล้วกันนะจะเป็นจุดโลหรือจุดปิดความเสี่ยงนะครับถ้าหลุดลงไปขอมองแค่2บาทแต่ถ้าถูกทางรอบนี้นะผมคิดว่ามันอาจจะมีอัพไซด์นะของการฟื้นตัวขึ้นได้ ค่อนข้างใช้ได้ครับอย่างเช่นรอบที่แล้วมันเคยเปิดแก็บไว้ตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณไฮคือ107 108ตีสัก110บาทอาจจะมีโอกาสขึ้นไปปิดแก็บตรงนี้ก็ได้นะครับก็คือ110บาท
โปรส่งท้ายเดือน 9 นะครับ เลือก 2 คอร์สที่ใช่จ่ายง่ายๆในราคา 1 คอร์สครับ พร้อมรับหนังสือ The Wyckoff Methodology in Deep เจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า 1,690 บาท ผลงานเล่มใหม่ล่าสุด ภาคภาษาไทยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ และก็ยังมอบของที่ระลึกอีก 1 ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ สแกน QR Code หน้าจอหรือ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ